หวัดดีเจ้ากู้คน ค่ำนี้แลงนี้ก็ปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้น้องจะปากู้คนมากิ๋นนี่เลยนะเจ้า นี่เจ้า ข้าวเงี้ยวนะเจ้า ข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะเจ้า เปิ้นจะห่ออย่างห่อหมกนะเจ้า หอมใบตองขนาดนะเจ้า น้องจะเปิดดูตังในหื้อดูนะเจ้า นี่ ข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะเจ้า มันจะมีแบบดิบกับแบบสุกนะเจ้า ตี้น้องซื้อมานี่เป๋นแบบสุกนะเจ้า แบบดิบแต๊น้องก็บ่กล้ากิ๋นเต้าใดนะเจ้า มันแบบดิบมันจะสดๆ นะเจ้า เปิ้นจะกั๊นด้วยเลือดสดๆ นะเจ้า อันนี้แบบสุกนี่เปิ้นเอาไปนึ่งมาแล้วนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้จะปากู้คนมากิ๋นนะเจ้า ห่อนึ่งนี่ก็กิ๋นอิ่มเลยนะเจ้า ดูนะเจ้า ห่อใหญ่ขนาดเลยเจ้า มันแน่นนะเจ้า นี่ เวลาบี้ออกมานะเจ้า สีสันเปิ้นน่ากิ๋นนะเจ้า ผักแกล้มนี่ก็จะมีบ่าแตงน้อย ต้นหอม ผักชีนะเจ้า อันนี้เป๋นตี้เปิ้นแพ็คมาหื้อนะเจ้า มันจะมีบ่าแตง บ่าแตง หอมแดง พริกขั่วนะเจ้า นี่เจ้า ของแกล้มมัน ของอันนี้มันนะเจ้า แล้วจะมีนี่เจ้า ต้องราดด้วยหอมเจียวตวยนะเจ้า มันถึงจะลำ ถึงจะหอมนะเจ้า อุ๊ย โอ้ย อันนี้เป๋นข้าว อันนี้ตักหอมเจียวราดไปเลยนะเจ้า นี่ หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อเจ้า ใผเกยกิ๋นพ่องเจ้า อันนี้มันจะเป๋นข้าวอยู่ เปิ้นฮ้องว่าตังเหนือนะเจ้า เปิ้นจะนิยมทำกั๋นนะเจ้า ข้าวกั๊นจิ๊นหรือข้าวเงี้ยวนะเจ้า ต้องกิ๋นคู่กับหอมแดง แล้วก็พริกจะอี้นะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะเจ้า ของน้องนี่แบบสุกนะเจ้า ลำขนาดนะเจ้า ลำแล้วก็หอมเลยอะ ใส่พริกขั่วเข้าไปซ้ำหอมนะเจ้า หอมขนาดนะเจ้า ถ้าเป๋นตางเหนือนี่เปิ้นจะกิ๋นกู้กับข้าวหนมเส้นตวยนะเจ้า จะกิ๋นข้าวกั๊นจิ๊นตวย ข้าวหนมเส้นตวยนะเจ้า ควบคู่กั๋นไปนะเจ้า ถ้าจะหื้อเหมาะหื้อลำแหมอย่างก็คือ รากชูหรือคิวนะเจ้า อาหารก็กิ๋นกับลำขนาดนะเจ้า หากิ๋นยากเหมือนกั๋นนะเจ้า ยังเหมาะยังลำเลยเจ้า มาเนี่ยเจ้า อยากจะบอกกู้คนว่า หมดห่อนี่อิ่มพอดีเลยนะเจ้า ต้องใส่หอมเจียวนักๆ เลยเจ้า มันถึงจะหอม มันถึงจะลำนะเจ้า มันของคู่กั๋นนะเจ้า กับต้นหอมเลยเนาะ เหมาะขนาดเจ้า หอมแดงเจ้า มาเน่อกู้คน กำสุดท้ายแล้วนะเจ้า อยากบอกว่าลำเหมาะขนาดเลยนะเจ้า กำสุดท้ายนี่ก็อิ่มพอดีเลยนะเจ้า เสียดายมัน กิ๋นหื้อหมดหมดเจ้า พอมีเสียงตกๆ ตักๆ นะเจ้า พอดีเนาะ ป้อบ้านเปิ้นทำกับข้าวนะเจ้า เปิ้นก่ำลังต๋ำน้ำพริกนะเจ้า ก็เลยมีเสียงกุ๊กๆ กักๆ หน่อยนะเจ้า หมดแล้วเจ้า อิ่มแล้วเจ้า วันนี้ก็ปากู้คนมากิ๋นข้าวกั๊นจิ๊น กิ๋นแล้วอิ่มแล้วนะเจ้า บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นอะหยังมากิ๋นกั๋นนะเจ้า วันนี้น้องก็อิ่มแล้วเจ้า กิ๋นข้าวกั๊นจิ๊นห่อนึ่ง อิ่มพอดีเลยเจ้า ของเปิ้นห่อใหญ่ห่อหลวง ห่อหลวงนะเจ้า กัดแล้วอิ่มแล้วเจ้า วันนี้ก็มาปะกู้คนเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า จะใดน้องก็ขอขอบคุณกู้คนนะเจ้า ตี้จ้วยติดต๋ามน้อง กดไลก์กดแชร์หยังหื้อน้องนะเจ้า ใผตี้ยังบ่ได้กดติดต๋าม กดไลก์กดแชร์หยังน้องก็จ้วยกดหื้อน้องตวยนะเจ้า จ้วยดูคลิปหยังหื้อน้องตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ขอบคุณล่วงหน้าตวยนะเจ้า ตี้จะกดหื้อน้องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า